นัดนี้พวกนายทำกันได้ดีมาก เราสามารถเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้2-1 แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของ FA คัพได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าลูกโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์จะถูกข้อครหาว่ามันล้ำหน้าก็ตามเถอะ แต่จริงๆกูก็ว่ามันล้ำหน้านั่นแหละ แล้วจะให้ทำยังไง จะให้เอาประตูไปคืนเขาหรือไง ก็กรรมการเขาไม่ยกธงล้ำหน้า แล้วจะให้เราทำยังไง เราก็ต้องน้อมรับประตูนี้เอาไว้ จึงทำให้เราชนะและผ่านเข้ารอบต่อไปได้ ก็ถ้วย FA ครับมันคือถ้วยเก่าแก่ของอังกฤษ เก่าแก่ที่สุด เพราะฉะนั้นกฎกติกามันก็ต้องเก่าแก่ VAR มันเลยไม่มี ทีนี้มันก็สุดแล้วแต่กรรมการว่าเขาจะตัดสินอย่างไร ถึงแม้ว่าถ้าทีมอื่นได้ประตูแล้วล้ำหน้าเท่ากับโกง แต่สำหรับแมนยูมันคือเสน่ห์ของฟุตบอล เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ นี่มันคือเสน่ห์เซิร์กซีนายทำได้ดีมาก เปลี่ยนตัวลงไปแล้วยิงได้เลย แบบนี้แหละที่กูต้องการ คราวหน้ามึงไม่ต้องพยายามทำอะไรให้มากมายเลยนะ มึงหาตำแหน่งดีๆ ยืนเฉยๆ รอบอลกระเด้งใส่เท้าแล้วก็ยิงเข้าไปก็พอ โอเคไหม ส่วนดอมึง เอ๊ะไม่ใช่ ดอกู นัดแรกถือว่าเล่นได้ดี เล่นได้เนียนตา แต่ก็เข้าใจว่ามึงเป็นแบ็กซ้าย แล้วถูกจับมาเล่นขวา มันอาจจะไม่ค่อยถนัดนัก แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมึงก็ชิน เพราะนักเตะหลาย ๆ คนของแมนยูเนี่ยล้วนแล้วแต่เล่นตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดมานักต่อนักแล้ว เพราะไอ้ดาโลมันเป็นแบ็คขวาก็จับมันไปเล่นแบ็คซ้าย แม็กไกวร์มันยังเคยไปเป็นกองหน้ามาแล้วเลย หรือเจ้าหนูคอบบี้ไมนูที่เป็นกองกลางตัวรับ ล่าสุดก็ไปเล่นกองหน้าตัวเป้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นกับตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัด เดี๋ยวมึงก็ชินเอง เข้าใจไหมดอกู ส่วนมึงโอนาน่า มึงนี่ทำกูเหนื่อยใจสุดแล้ว ลูกยิงกระจอกมึงแม่งเสือกรับกระชอกตลอดเลยอะแล้วกระชอกไปเข้าหัวเขาบ่งเข้าง่ายๆด้วย กูจะเอายังไงกับมึงดีเนี่ยฮะ กูให้มึงมาเป็นผู้รักษาประตู แต่มึงไม่เคยรักษาประตูให้กูได้เลยอะจริง ๆ กูก็ว่าจะขายมึงแล้วแหละ แต่ไม่มีใครซื้อ จะให้เขาฟรีกูก็เสียดายตังค์เพราะซื้อมึงมาแพงเหลือเกิน กานาโช นายมาดีแล้ว เล่นได้โฉบเฉี่ยวมาก พริ้วไหวมาก แต่ปรับทัศนคตินิดนึงนะ อย่าใจแคบมาก มึงเห็นมุมแคบไม่ได้ มึงใจแคบทันที ลูกนั้นนะถ้ามึงไม่ยิงเสาแรกนะ มึงเปิดไปให้เพื่อนนะ โอ้โห ตุงตะข่าย ให้ไอ้ฮอยลุนมันได้ยิงบ้าง แล้วไอ้ฮอยลุน กูถามจริง ๆ มึงเป็นกองหน้ามานานยังวะทำไมมึงไม่คุ้นเคยกับการทำประตูเลยวะ วิ่งหาช่องก็ไม่เป็น จับบอลก็ลั่น เลี้ยงบอลก็ไม่อยู่เท้า แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนที่มึงย้ายมาอยู่แมนยูเนี่ย มึงไม่เอาพนักพิงหลังมาด้วยเหรอวะ ฮะ ทำไมเวลามึงไปเล่นเป็นกองหน้ามึงต้องไปพิงหลังกองหลังทีมคู่แข่งตลอดเลยอะฮะ มึงยืนนิ่งๆยืนตรงๆได้ไหมแล้วก็เลี้ยงบอลจี้เข้าไปกลางประตูแล้วก็ยิงให้เป็น สุดท้ายนี้ดาโลลูกรักของพี่ หนูเล่นได้ดีมาก หนูเล่นยังไงก็เล่นดี ถึงจะเล่นเหี้ยก็เล่นดี หนูได้ลงทุกนัดแน่นอนลูกนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าหนูจะฟอร์มตกหรือฟอร์มแย่ขนาดไหนขอให้หนูหายใจเข้าไว้มีชีวิตอยู่แมนยูเข้าไว้รับรองว่าหนูได้ลงทุกนัดแล้วนัดหน้าพวกเราจะต้องบินไปที่ลอนดอน ไปพบกับสัตว์ปีกอีกแล้วนั่นคือท็อตแนมฮอตสเปอร์ เราเจอสัตว์ปีกทีไรเราแพ้ทางทุกทีเราแพ้สัตว์ปีกไม่ได้อีกแล้วนะ เพราะถ้าแพ้อีกมึงเป็นเกาแล้วแหละ เอาเป็นว่าพรีเมียร์ลีก เราทำให้มันดีที่สุด อย่าให้ตกชั้นแต่ FA ครับเราต้องคว้าแชมป์มาให้ได้รวมถึงยูโรปาลีกด้วย โอเคไหมทุกคน ทุกคนยอดเยี่ยมแล้วไปลุยสู้ๆไปต่อ แมนยูต้องชนะนัดหน้าให้ได้อย่าวนลูปเด็ดขาด โอเคไหม อายเขา โดนล้อตลอดวนลูปวนลูปอยู่นั่นแหละ